วันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 13 นาฬิกาเชิญโกศศพแห่เวียนเมรุและเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา 16 นาฬิกาพระราชทานผ้าไตร 5 ไตรทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุลแล้วพระราชทานเพลิง หน้าที่พนักงานพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพส่งพลเอกพัฒน์ อัคนิบุตรเพื่อทราบ เครื่องประกอบเกียรติยศที่พระราชทานมานี้และเจ้าพนักงานผู้มาปฏิบัติเจ้าภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างใดทั้งสิ้น ทั้งนี้ให้จัดการตามหน้าที่และกำหนดวันตามรับสั่งอย่าให้ขาดเหลือถ้าสงสัยก็ให้ถามผู้รับรับสั่งโดยหน้าที่ราชการ ลงชื่อนายแก้วขวัญวัชโรไทยเลขาธิการพระราชวังผู้รับรับสั่ง ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ บุคคลสำคัญที่ทุกท่านกรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ มีนามว่าพลเอกพัฒน์ อัคนิบุตร ท่านถึงกำเนิดณกรุงเทพมหานครเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2473 เป็นบุตรของหลวงสนิทอาวุธผาดอัคนิบุตร และนางนิรมัยอัคนิบุตร มีพี่ชายต่างมารดา2 คนคือ 1 นายพจน์อัคนิบุตรเสียชีวิตแล้ว และ 2 นายประสานอัคนิบุตร เสียชีวิตแล้ว มีพี่น้องร่วมอุทรมารดาทั้งหมด 12 คน ประกอบไปด้วย 1. ท่านพลเอกพัฒน์ อัคนิบุตร บุตรชายคนโตผู้ถึงแก่อนิจกรรม 2. นางนิสัยอัคนิบุตร 3. นางนิสนอัคนิบุตร ถึงแก่กรรมแล้ว 4. นายพุทธอัคนิบุตรถึงแก่กรรมแล้ว 5. นายอยู่สวัสดิ์อัคนิบุตรถึงแก่กรรมแล้ว 6. นายสันอัคนิบุตร 7. นายสงครามอัคนิบุตร 8. เด็กหญิงเสียชีวิตเมื่อแรกเกิด 9. เด็กหญิงนฤมลเสียชีวิตเมื่ออายุได้3 ขวบ 10. นายสงบอัคนิบุตร 11. นางสาวเสงี่ยมอัคนิบุตร และ 12 นายสมศักดิ์อัคนิบุตร พลเอกพัฒน์อัคนิบุตรสมรสกับนางบุญสุขอัคนิบุตรมีบุตรธิดาด้วยกัน2 คน คือ 1. พลตรีณัฐวัฒน์อัคนิบุตรและ 2. นางอัชราสวาสี ด้านการศึกษาโรงเรียนสายสามัญสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยและโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ฉากชีวิตที่ก้าวมา 85 ปี กับความดีที่ฝากไว้ในแผ่นดิน ท่านเกิดมาเพื่อสร้างวางคุณค่าเป็นแบบอย่างสมสง่าค่าไม่สิ้น สมชายชาติทหารงานชีวิตเพื่อแผ่นดินที่เกิดกำเนิดกาย ผลงานพูดพิสูจน์งานอันเจนจบ ชนะโดยไม่ต้องรบครบความหมายด้วยจงรักภักดีไม่มีวายจนสืบสายถึงบุตรหลานบริวารชน อัคนิบุตรสุดโชคดีมีท่านสอน ทุกฉากตอนทุกความดีล้วนมีผล เทิดธรรมะเทิดไทยคู่ใจตนแม้ถึงคราววายชนทุกคนยังจำน้อมกุศลความดีที่ควรคู่กตัญญูก่อเกิดบุญเลิศล้ำส่งวิญญาณพลเอกพัฒน์ชัดโดยธรรมให้ชื่นฉ่ำณสวรรค์ นิรันดร์เทอญ ลำดับต่อจากนี้ก่อนที่จะได้เรียนเชิญกราบเรียนท่านประธานในพิธีได้ ทอดผ้าไตรบังสุกุลพระราชทานจำนวน5ไตร และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับต่อไปนั้นขอเรียนเชิญคุณคคนาอติชาติหลานผู้วายชนเป็นผู้ประกาศความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขอเชิญครับ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นก่อนนะครับกราบนิมนต์ท่านพระครูพิสิทธิ์วิหารการเจ้าวาดวัดบางบัวและพร้อมด้วยพระคุณเจ้าขอกราบนิมนต์ครับ เมื่อพระคุณเจ้าเดินลงบันไดไปแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ เพื่อแสดงความรักความอาลัยนะครับส่งดวงวิญญาณของท่านพลเอกพัฒน์ อัคนิบุตรนะครับในนาม